สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ เย็นนี้นะเบลจะพาทุกคนมาทำแกงอ่อมกระดูกหมูนะคะ อันดับแรกเราจะตำพริกแกงก่อนนะคะ เราจะตำตะไคร้ก่อนนะ ตะไคร้ซอย3ต้นนะคะตำพอหยาบ แล้วก็พริกแดงจินดา ความเผ็ดตามชอบตำพอหยาบนะคะ แล้วก็หอมแดง5หัวนะคะ ตำพอหยาบเหมือนกันนะคะ หอมแดงเนี่ยตำสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำนะ ถ้าตำรวมกันน้ำอาจจะกระเด็นเข้าตาได้นะคะ ตำพริกแกงให้หยาบๆแบบนี้นะคะ จากนี้เราจะผัดพริกแกงให้หอมค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ บางคนเขาอาจจะไม่เอามาผัดนะ บางคนเขาอาจจะคลุกเข้าไปกับหมูเลยนะคะ แต่เบลอยากผัดให้ตัวพริกแกงมีกลิ่นหอมนิดนึงนะ ใส่น้ำมันไปประมาณสักนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมของเครื่องแกงขึ้นมานะ ถ้าเราผัดจนมีกลิ่นเครื่องแกงฉุนขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะใส่ <coughs> เราจะใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยค่ะ ซี่โครงหมูนี่เบลก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆนะคะ ชิ้นเล็กประมาณนี้ค่ะ เป็นเตาๆอย่างเงี้ย คนหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันค่ะ ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันดีแล้วนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ใคร <coughs> โอ้ยฉุน ใครอยากให้มีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกก็ใส่นิดเดียวนะคะ ใครอยากได้น้ำเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะ เบลใส่น้ำเยอะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเบลกะว่าจะเคี่ยวกับกระดูกหมูด้วยนะคะ ให้เขาแบบนุ่มๆหน่อยเนาะ แล้วเบลชอบน้ำเยอะๆด้วยแหละ ไว้ซดน้ำนะคะ กินรสไหนปรุงเลยนะคะ เบลจะใส่น้ำปลาร้าค่ะ เบลไม่กินชูรสนะคะ แต่ว่าเบลจะตัดใส่ใช้น้ำตาลแทนนะคะ จะได้กลมกล่อมนะคะ นิดหน่อยเท่านั้น ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เบลปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดมาสักประมาณ 20 นาทีและเบลก็จะมาใส่ผักนะคะ ใครกินผักอะไรใส่ไปได้เลยนะ พอดีเบลมีผักกะหล่ำปีนะคะ กับถั่วฝักยาว เดี๋ยวรอให้ผักแข็งๆตรงนี้สุกนะคะ เดี๋ยวเบลจะใส่ต้นหอมกับผักชีลาวนะคะ มานะคะ เราจะใส่ผักชีลาวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมกระดูกหมู